สวัสดีครับ ผม Firenze นะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะ มาทำการจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันครับ หาทีมไปแข่ง World of Tank MOL Let's Play ครับ Tournament by TGPL นะที่ ไบเทคบางนาเดือนหน้าฮะหรือว่าปีหน้าครับงานวันเด็กครับงาน MOL Let's Play เองนะแข่งขันวันที่ สิบถึงสิบสองฮะนะเดือนมกราคมนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ มันมีทีมอะไรบ้างครับเนื่องจากทีมแข่งเนี่ยเราจะเอาแค่แปดทีมแต่ว่ามีทีมสมัครกันมาถึง นี่ครับมาเก้าทีมฮะนี่ฮะ เก้าทีมนะดังนั้นเราจะทำการจับฉลากนะครับเพื่อ เอา หนึ่งทีมนะ ไม่ต้องแข่งครับได้รับบัฟพิเศษนะครับหนึ่งทีมเท่านั้นนะครับไม่ต้องแข่งครับไปแข่งไปรอแข่งเลยนะครับนะเอาหนึ่งทีมนะเอาหนึ่งทีมนะฮะ ไปแข่งวันที่เดือนหน้าเลยส่วนอีกแปดทีมที่เหลือจะจับฉลากแบบนี้ก็คือประกบคู่ครับ อ่ามีเหลือแปดทีมใช่ไหมแข่งขันกันก็มีสี่คู่ใครชนะเข้ารอบไปเลยใครแพ้ทีมแพ้อีกสี่ทีมมาแข่งกันมาแข่งกันครับแล้วก็ใครชนะเข้ารอบไปและจะเหลือทีมแพ้ สองทีมมาแข่งขันกันใครชนะเข้ารอบสุดท้ายทีมที่แพ้คือทีมที่ตกรอบไม่ได้ไปแข่งในงานในวันนั้นนะครับก็คือหนึ่งทีมเนี่ยมีโอกาสแพ้ได้แค่สองครั้งเท่านั้นครับนะคือเราให้แก้ตัวได้แค่สองครั้งนะฮะครั้งสุดท้ายก็ต้องชนะให้ได้ไม่งั้นก็จะอดไปโอเคฮะเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาดูรายชื่อทีมกันดีกว่านี่ครับมีภาชนะอมทิพย์แสงเอามาทำการจับฉลากกันฮะก็ตามนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามีทีมอะไรกันบ้างนะโอเคครับนี่นะครับทีมแข่งก็จะมีตามนี้ฮะมีหมดเก้าทีมเดี๋ยวเราจะเราทำการจับฉลากกันนะโดยทีละทีมเลยนะฮะเอาใส่โถตรงนี้อ่ะอันแรกครับ แก๊งสตาร์ทีมฮะทีมแรกนะ แบบนี้ไม่เห็นแน่เลย เอาเป็นนี่เลยกัน อ่ะ น่าจะเห็นอยู่เนาะพยายาม หลบแสงก่อนแก๊งสตาร์ทีมนะอันแรกก็พับง่ายๆเลยฮะพับครึ่ง พับ ครึ่งแล้วก็พับครึ่งแล้วโยนใส่ไปอันดับสองครับอีเดลฮะนี่ฮะ น่าจะเห็นนะอีเดล ก็พับครึ่งฮะเราพับครึ่งแล้วก็ใส่เข้าไป นี่ฮะตามนี้ฮะ ต่อไปฮะมีดฮะ นี่นะ อืม แล้วก็ทีม Panda Killer ครับนะพับใส่เข้าไป นี่ฮะ นี่ฮะ ไทเป เอส ซี ดี Sport Club ครับ พับ แล้วก็ใส่เข้าไป มันจะมีเก้าอันนี้นะอันนี้โซน Epic Rare ฮะ นะครับโอ เอ่อโอดูราซี่ฮะ ครับแล้วก็ใส่เข้าไป ที ยู เอฟ ครับ The Unlimited Force นะฮะทีมนี้ G Speed Innocent ฮะ Revo ครับ The Revolution of the Earth นะ ก็พับ แล้วก็ใส่เข้าไป มันมีเก้าอันนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจับฉลากออกมาทีละอัน คนที่เหลือสุดท้าย นั่นแหละคือทีมที่ได้บายนะ ปิดไฟไม่ได้เว้ย อืมปิดแล้ว ยาวมากผมบอก นี่ครับ แล้วตะกี้ตอนซ้อมมันปิดง่ายๆนะ อันนี้ปิดยากๆ อืมได้ละ ฉันจะไม่ฝามันมั้งอ่ะยาวเลยแล้วกันนะอย่างนี้นี่นะได้ยินเสียงปะ อืม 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 อืมอืมอ่ะ ทีมแรกนะครับเป็นทีมอะไรเรามาดูกันฮะ นี่ฮะทีมแรกที่จะถูกแอดชื่อเข้าไปนะทีมทีมที่หนึ่งเนี่ยจะเจอทีมที่แปดนะทีมสองจะเจอทีมเจ็ดทีมสามเจอทีมหกครับและทีมสี่เจอทีมห้าทีมแรกครับ ทีมแรกจับมาเป็น เอ็ม ไอ ดี Head Formation ครับนะ ทีมแรกครับ เอ็ม ไอ ดี Head Formation ครับ นี่ฮะ อาจจะไป นะต่อไป ทีมที่สองครับทีมที่สองนี่จะยังไม่เจอทีมแรกนะ ทีมที่สองเป็นอ่ารีโวครับ รีโวฮะ The Revolution of the Earth ทีมที่สามครับนะ ทีมที่สามครับอีเดลครับ อีเดล ฝั่งนี้ฮะอีเดล ทีมที่สี่ครับ โซนอีพิกแลโอดูรซี่ฮะ ทีมที่ห้าครับทีมที่ห้าเจอกับทีมที่สี่นะ ที ยู เอฟ ครับ The Unlimited Force ต่อไปทีมที่หก หกจะเจอกับสามนะครับ G Speed ฮะ G Speed Innocent ครับ เจ็ดจะเจอกับ สองครับ จะเจอกับสองครับ แก๊ง แก๊งสแควร์อาปาเช่ทีมครับ เพราะฉะนั้นจะเหลือทีมแพนด้าคิลเลอร์กับที ไทเป แอสซัสซินอีสปอร์ตคัพนะฮะ นะ ถ้าเกิดจับชื่อใครมาคนนั้นจะเจอกับมิดนะส่วนทีมที่ไม่มีชื่อไม่ต้องแข่งครับ เป็น Panda Killer ครับ Panda Killer เจอกับมิดนะฮะ ทีมที่ไม่ต้องแข่งใน รอบคัดเลือกไปแข่งเลยก็คือไทเปแอสซัสซินอีสปอร์ตคัพนะก็ตามนี้นะครับ หนึ่งถึงแปดนะฮะก็แข่งขันกันตามนี้เลยนะครับก็ใครที่แพ้นะฮะ จะมีสิทธิ์แก้ตัวหนึ่งครั้งนะฮะก็คือเดี๋ยวจะให้ดูสายนะฮะมาแรกนี่ฮะ เนี่ยครับสายการแข่งขันนะครับก็ อย่างที่เห็นนะฮะ เนี่ยครับสายการแข่งขันนะอย่างที่เห็นนะครับก็คู่แรกเนี่ยฮะเอ่อมิด เอฟ เอ็ม จะเจอกับ Panda Killer ครับส่วนทางด้านของโซน Epic Rare Odyssey ฮะจะเจอกับทางด้าน ที ยู เอฟ ครับแล้วก็ Revo เจอกับ Gangster Square Apache ฮะแล้วก็ e d เจอกับ G Speed นะอย่างที่เห็นใครชนะปั๊บ เข้ารอบไปเลยนะนะใครชนะนะครับเข้ารอบไปเลยส่วนทีมที่แพ้จะต้องมาเจอกันในกลุ่มนี้ A จะเจอกับ B ในกลุ่ม E นะฮะแล้วก็ C เจอกับ D ในกลุ่ม F นะครับก็คือใครแพ้จะมาเจอกันแล้วเกิดรอบนี้นะใครชนะอีกคนนั้นเข้ารอบไปเลยดังนั้นใครแพ้นะจะเหลือทีมที่แพ้อยู่จะต้องมาเจอกันในรอบสุดท้ายฮะแล้วแข่งขันกันใครแพ้อีก ก็ตกรอบครับคือเราจะหาผู้แพ้ไงปกติเราจะแข่งขันหาผู้ชนะแต่รอบนี้เราจะแข่งหาผู้แพ้ครับคือทีมไหนแพ้สามรอบตกรอบนะโอเคครับเราเดี๋ยวไปเจอกัน เมื่อเมื่อแข่งครบแปดทีมเสร็จแล้วนะก็ไปเจอกันที่งานไบเทคครับสิบวันที่สิบถึงสิบสองนะแต่ว่าจะแข่งวันไหนยังไงเดี๋ยวลอง ละเอียดเดี๋ยวจะบอกให้อีกทีละกันนะส่วนการแข่งขันของรอบคัดเลือกเราจะเริ่มแข่งแต่พรุ่งนี้เลยนะฮะแล้วก็ดูเวลาก่อนว่าจะเริ่มตอนไหนยังไงเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบในกลุ่มในกลุ่มนี้ว่าจะแข่งวันไหนอะไรยังไงทีแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ